โอเคครับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่ครับบ้านพูดครับอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านโตเกียวครับของสุกบครับ สุกบร้านโตเกียวครับตั้งมา ขายมาเป็นร้อยๆปีแล้ว กี่ปีแล้วครับอายุกี่ปีแล้วครับ
<laughs> อายุ19 ปีครับ
900 ปีแล้ว
19 ปี
19 ปีครับ
โอ้โยมมาดิเลยต้น
โอ้
ตัวแม่ตัวแม่เลยยิ้มตัวแม่ยิ้ม
ตอนนี้ ตัวแม่ก่อนตัวแม่ก่อน
ต้นไม่ได้ครับ
เอากับเรื่องยิ้มไม่ได้ครับต้นไม่ได้
อันนี้ใกล้มากี่ปีแล้วครับ
ใกล้กี่ทุกวันครับ
อ๋อ นี่ต่ำผมตั้งละกี่บาทครับ
เอาจริง
เอาครับนี่มาอยู่กับวิธีการตำนะครับวิธีการปรุง
อันนั้นไม่จ่ายนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ของเด็กๆครับคุณเกลือ เอาวิธีการตำนะครับ แป้งครับแป้ง
อันนี้
แป้งอันนี้ตุ๊ก
อันนี้ก็ตุกแป้งเลยนะ
กินใบเตย กินใบเตย
โอ้ยเด็กระเบิด
อร่อยเหมือนปากเลยครับ
มาเยอะเยี่ยม
ครับเนี่ยดูครับมันยัง ตั้งแต่ครับเป็น2 บาทเป็น5 บาท แล้วก็เป็น20ครับ ไปถึงเป็นอะไรร้อยไหมครับ
เยี่ยมเป็นร้อยนะ
เป็นร้อยครับเป็นร้อย
เนี่ยกลางมัน
แต่
จะกูนี่
ตีอกครับตีอกว่าเจ้าแล้วก็ปิดเที่ยงคืนครับ กี่ตัวพัทลุงครับ
ตีตัวกี่ตัว กี่ตัว
กับตัวพัทลุงครับ ดูครับ นี่มันคือเป็น2 บาทเป็น5 บาทแล้วก็เป็น10 บาท
กูบ้านยาวเกินกูนี่ นั่นนะเดี๋ยวมึงอุ่นมากันนะว่า กูเอารถไปกู ว่า
เฮ้ยหลอดูครับนี่
โลโก้
โลโก้ครับโลโก้
ทำเป็นปลาเอ้ยที่อย่างนี้ เอ้ยเหรอ
มีซาด้วยครับซา
ซาซา
ซา
ไม่ใช่ซาซา
ซา
ชุดมาแล้วกูไปกินเลยตัวเกี๊ยวยังไง
มันก็เสร็จแล้วนะครับ
แม่นี่
โรตีโอโตเกียวสูงกบครับนี่ครับมีโลโก้เลยครับ
จิ๋ว จิ๋ว
มีโลโก้ก่อน
นี่ว่าจิ๋ว
ดูมันกินยังไปเยอะกันดิ
แล้วนี่
ต้อง
มาดู
ต้องไปทดลองมาไม่
เป็น2 บาทครับ
เป็น2 บาทกล่องกล่องนี่อันนี้ก้าน
กรอบนอกนุ่มใน
มันยาวครับมันยาว
10นี่เป็น10 บาท
อย่าเล่นหมานี่ มือเลยกัน
จะมือ ครับ นี่เป็น5 บาท อร่อยมากเลย หนาซูมเลยครับขายมากี่ปีแล้วครับนี่โตเกียวนี่
24 ปีอ๋อครับ
อายุ 19 ปี
อายุ19 ปีขาย 24 ปี
อายุ 19 ปี หวานมากเลยครับ น่ารักมาก
ไป
อร่อยมากเลยครับ
อะไรมากเลย
โอเค
เดี๋ยว
จัดเต็ม
ครับเราปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาซื้อกันได้ครับโตเกียวของถูกกุบ พัทลุงครับ พัทลุงครับ อยู่ที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับหน้าเซเว่นบ้านพุทธครับ เปิดตั้งแต่เวลา ตี 6ถึงเที่ยงคืนครับภาษาไทยบ้านเราเปิดตั้งแต่ที่อะไร
ตั้งแต่ตี 6ถึงตี 2กลางคืน
ครับใช่ครับผมบอกว่าปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม
ลูกกอล์ฟ เวทมาไงลูกกอล์ฟ ไอ้เวทมาไง
กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วได้ติดตามคลิปของเราในครั้งต่อไปครับก็มือครับ
ชื่อเล่น